เอาละสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Chrono Oddysey นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับผมเป็นการรีวิวเกม gameplay แล้วก็เรียกว่าเป็นการบ่นเล็กน้อยสำหรับเกมนี้นั่นเองนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบก็เรียกว่าคุณจะได้รับ เขาเรียกว่าข้อมูลต่างๆจากตัวเกมนี้ไปไม่มากก็น้อยนะแต่ที่สำคัญคุณ เมื่อคุณฟังจบนะคุณจะเล่นเกมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน ผมจะได้บอกนะไม่งั้นคุณอาจจะโง่เหมือนผมในตอนแรกก็ได้คือเล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยโอเคครับผมมาเรามาดูคอนเทนต์จากใจคนเล่น Chrono Oddysey ดีกว่านะแต่ก่อนอื่นเรามาคุยกันคร่าวๆเกี่ยวกับตัวเกมตัวนี้กันก่อนนะ เกม Chrono Oddysey นั้นน่ะมันเป็นเกม MMORPG Action ที่แอบแซมตัว Souls-like มาเบาๆนะซึ่งพัฒนาโดย Chrono Studio และมีทาง Kakao Game เป็นทาง Publisher นั่นเองนะตัวเกมถูกพัฒนามาด้วย Unreal Engine 5 ที่ทำให้ภาพนี้นะคือแบบอย่างสวยแต่ว่าคือรู้สึกว่ามันมีการ Optimize ที่มันยังไม่ดีพอมาเท่าไหร่มันจะมีการกระตุกบ้างในบางจังหวะนั่นเองนั่นก็เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นแบบ Open World แบบ Open จริงๆนะคือแบบว่ามันคือ Open แบบ Seamless Open มันคือการ map Open World แบบไร้รอยต่อเวลาคุณเดินไปอ่ะเฮ้ยมันจะไม่มีแบบหน้า loading หรือจุดกระตุกอะไรเงี้ยที่เป็นแบบ เกมอื่นๆอ่ะอย่าง RO เงี้ยง่ายๆเลย RO คุณต้องไปจุดวาร์ปเพื่อเปลี่ยน map ใช่ไหมอันนี้คือไม่มีเลย มันจะประมาณนี้เพราะว่าเป็นแบบนี้แหละมันเลยทำให้แบบพวก CPU อะไรเราต่างๆอ่ะ มันกินเยอะขึ้นมันต้องคอยแบบ loading map ต่างๆแล้วยิ่งทำมาจาก Unreal Engine 5 ด้วยนะบอกเลยว่าโอ้โห กระตุกชิบหายไวป่วง เรียกว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะต้องมีการเอาไป Optimize ให้มันดีขึ้นมากกว่านี้หน่อยผมรู้สึกว่าการตัวพวกเกมที่ทำด้วย Unreal Engine 5 ตอนเนี้ยอย่างตัว Vindicta ที่เคย test ไปอ่ะ มันยังมีความ Optimize มาไม่ดีพอรู้สึกว่าเอ้ยภาพมันสวยนะแต่ว่ามันก็แลกกับการที่กินทรัพยากรเครื่องมากขึ้นนั่นเองนะใครที่เป็นเครื่องเก่าๆอ่ะอาจจะลำบากนิดนึงอ่ะ เรามาบ่นเรื่อง ตัวสเปคเครื่องเอ้ยไม่ใช่เรามาบ่นเรื่องการกระตุกของเกมมาเรียบร้อยแล้วเรามาดูตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมก็ในส่วนของเนื้อเรื่องเกมตัวเกมนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเวลาตามชื่อของมันเลยนั่นคือโคโนที่แปลว่าเวลาหรือกาลเวลานั่นเองนะโดยตัวเกมจะให้เรารับบทเป็น feel แบบผู้กล้าย้อนอดีตกลับไปแก้ไขให้มันดีขึ้นก็เรียกว่าเหมือนตัวเกมผลักภาระให้เรานั่นแหละ โดยตัวระบบเกมนั้นจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเวลาอย่างต่อเนื่องมาให้เราเล่นนั่นเองนะถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องผ่านไปเรื่อยๆตรงนี้เราก็ต้องไปศึกษาในเกมเพิ่มเติมนะแล้วก็ลืมบอกไปว่าอ้าวลืมบอกก่อนไปนะผมไอ้ข้อเนี้ยไอ้เวลาผมเล่นเกมเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนต่างโลกที่มา ในเกมนี้ว่ะมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันโอเคนะคือแบบตัวเกมมันใช้ระบบใช้ชีวิตเวลาเราฆ่า monster พวกสัตว์อย่างเงี้ย เราจำเป็นที่จะต้องแล่ monster มาด้วยเพื่อให้ได้ทรัพยากรมันไม่ใช่แบบแค่ฆ่า monster แล้วก็ drop ของโง่ๆลงมานะอันนี้คือแบบว่าเราจะต้องแล่มอนเองนั่นเอง ต่อมาเรามาดูระบบต่อสู้กันบ้างดีกว่านะครับผมก็เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะตัวเกมนี้จะเป็นระบบต่อสู้แบบ action dynamic นั่นเองนะมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงมันเป็นตัวเกมที่เหมือนตัว action ปกติเลยที่เน้นฟาดฟัน skill ศาสตร์ skill ต่างๆใส่ monster แบบโดยที่ไม่ต้องกลัวว่า monster นั้นจะโจมตีเราทีเดียวตายเนี่ยแต่ว่าเกมนี้มันตรงข้ามกันนะแม้ว่าเราจะเน้นฟาดฟัน skill ใส่ monster แต่ว่ามันจะมีความ souls-like ผสมเข้ามานั่นเอง นั่นคือ monster แม่งตีแรงชิบหายเลยมันทำให้เราอ่ะตายได้ง่าย คือแบบว่าตัวเราอ่ะชินกับการเล่นตัวเกม action มาใช่ไหมคือสาด skill ใส่ monster แบบไม่ต้องสนแบบ monster โจมตีแต่ว่าพอมาเล่นเกมเนี้ยมันทำให้เราแบบต้องมีการชะงักในการใช้ skill มากขึ้น เพราะว่าถ้า monster ตีเราทีอ่ะเรียกว่า แทบตุยเลยก็ว่าได้นะจากที่ดูมาในช่วงแรกอ่ะ คือเหมือนตัวเกมจะเน้นให้เราแบบเล่นเป็นปาร์ตี้เพื่อช่วยสู้กันมากกว่าที่ไปโซโล่เดียวๆแต่ถามว่าไปคนเดียวได้ไหมคำตอบคือคุณไปได้ครับผมถ้าคุณมีฝีมือที่เก่งพอและมี item ที่ดีพอนั่นเองนะ ต่อมาเรามาดูระบบ gameplay อื่นๆกันบ้างดีกว่า ก็คือระบบอาชีพของตัวเกมนี้จะมี 6 คลาสหลักๆ แต่ว่าตัวเกมที่เปิด test ที่ผ่านมาเนี่ย มันเปิดให้ test อยู่ 3 อาชีพนั่นคือ Berserker นักดาบแล้วก็ธนูนั่นเองนะ ส่วนตัวผมนั้นน่ะก็เล่นเป็นตัว Berserker ขวานคู่นั่นเอง เพราะว่ามันมีตัว Chain Blade ใช่ไหมล่ะ ก็คือมันน่าสนใจนะ ต่อมาจะเป็นตัวเกม ที่มีระบบ dungeon แล้วคือมันมีพื้นที่อื่นให้คุณสำรวจโอ้เรียกว่ามันอาจจะเป็นระบบเดิมๆสำหรับตัว Open World นะ แต่ว่าเกมเนี่ย ก็มันจะมีแบบว่า dungeon พิเศษตามลายทางไปนั่นเองนะ เรียกว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตาม quest หลักคุณก็สามารถหา dungeon ย่อยๆ ตามลงไปได้นั่นเอง แต่ว่าตรงนี้คุณอาจจะต้องจับปาร์ตี้ลงเพื่อแบบว่ายังไงล่ะ เพื่อไวต่อการ จัดการ dungeon นี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าคุณลงคนเดียวอ่ะ มันอาจจะสยองขวัญนิดนึงนะ ในช่วงแรกที่คุณไม่มีของไม่มีอะไรเงี้ย หรือ skill คุณยังน้อยอยู่เงี้ย เราจะต้องสู้กับ monster แบบว่ากลุ่มละ 3-4 ตัวเงี้ย ซึ่ง monster ตัวหนึ่งมันสามารถตบคุณให้ตายได้เลยภายในที2ทีเงี้ย ก็เรียกว่ามันเป็นแบบว่าคุณจะต้องเล่นแบบ save ตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นระบบการใช้ชีวิต อันนี้คือเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันยาวนิดนึงนะ ที่ผมบอกแบบนี้ก็เพราะว่าระบบไอ้เก็บเกี่ยวการตัดไม้ขุดแร่การถลกหนังตรงเนี้ยเพื่อรวบรวมทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการนำมาสร้างอุปกรณ์แล้วก็ item ต่างๆนั่นเองนะ ก็อยากจะบอกว่าระบบเนี่ยมันเป็นระบบที่โคตรจะสำคัญเลย หลายๆคนจะคิดว่าตี monster เนี่ยเอ้ยมันคือที่สุดแล้วเก็บเลเวลฟาร์มมอนเนี่ยนี่มันคือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วในการหาของใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะระบบอันเนี้ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับตัวเกมนี้นะไอ้พวกระบบใช้ชีวิตเนี่ยเพราะว่าอุปกรณ์ที่คุณจะได้รับอ่ะนอกจากจะสุ่ม drop จาก monster แล้วการตัดไม้ขุดแร่ถลกหนังเนี่ยการหาทรัพยากรต่างๆเนี่ยเอามา craft เนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญ อีกทางหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอุปกรณ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ง่ายกว่าแล้วก็ที่สำคัญไอ้ อุปกรณ์ในเกมเนี่ยมันสุ่มเลข stat ด้วยไงแม้ว่ามันจะมีแบบ fix stat หลักอยู่แล้วแต่ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์อ่ะมันอาจจะสุ่มมา ตรงเนี้ยมันทำให้เราแบบสแปมในการหาของได้ง่ายขึ้นเหมือนกันในการ craft ของเนี่ย เพราะงั้นไอ้ตัวระบบเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่แบบว่าเป็นตัวเกมที่กินเวลาชีวิตของเราอย่างมากเลยนะแล้วก็ไอ้ตัวระบบชีวิตเนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยผมเรียกอย่างนี้เลย คือแบบว่าต้นไม้หน้าบ้านเศษหญ้าหน้าเมืองเนี่ยคุณแม่งเก็บได้หมดเลยคือแบบโอ้โหโลกแม่งอลังการคุณเดินไปเก็บอะไรก็ได้ตามใจชอบเลย พวกอะไรหินข้างทางคุณก็สามารถเก็บมาได้เหมือนกันนะเรียกว่าโหเกมแม่งทำละเอียดแบบ แต่ถามว่า มันดีไหมมันก็ดีครับผมส่วนตัวผมชอบนะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าบอร์ดกระดานนักล่าค่าหัวนั่นเองโดยเราจะต้องรับ quest ไอ้ตรงเนี้ยนักล่าค่าหัวเนี่ยมันจะมีแบบว่าประกาศจับตัวละคร monster นี้1 2 3 4 5ใช่ไหมเราก็ไปกดรับแล้วก็ไปไล่ล่า monster ตัวนี้ ไอ้ของรางวัลต่างๆเนี่ยเราอาจจะได้เป็น item หรือเหรียญตราไว้แลกของนั่นเองคือระบบตรงเนี้ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่า มันมีเลเวลเป็นของตัวเองเมื่อเราล่าค่าหัวได้1 quest ปุ๊บเราอาจจะ level up ไอ้ตรง level up ตรงเนี้ย เราจะได้ status เพิ่มขึ้นมาตรงนี้มันเลยเป็นอีกหนึ่งระบบที่ทำให้ตัวเรานั้นเก่งขึ้นยังไงก็อย่าลืมไปละเอาและที่สำคัญไอ้ตัวระบบล่าค่าหัวเนี่ยมันสามารถเอาเหรียญตาไปแลกของที่ใช้ craft ได้อีกซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ต้องจำไว้ให้ดีๆเพราะมันเป็นหนึ่งสิ่งที่คุณห้ามลืมโดยเด็ดขาดเพราะคุณจะต้องทำมัน โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการคุยกับตัวเกมคร่าวๆนั่นเองว่าตัวเกมนั้นเป็นยังไงกันบ้างและระบบเบื้องต้นนั้นเป็นยังไงเพื่อเป็นการปูทางให้แก่คนที่อาจจะไม่เคย test เกมนี้หรือ ถ้ามีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ก็สามารถข้ามได้เลยนะครับผมก็จริงๆก็บอกตั้งแต่ต้องบอกตั้งแต่เริ่มต้นนะมาบอกตอนนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย และผมก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบผมเชื่อว่าคุณจะสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอนและไม่โง่เหมือนผมในช่วงแรกๆตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องตั้งแต่แรกเลยที่ผมเล่นเกมนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่าเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างมีใครลอง test หรือยังตรงนี้ผมก็จะได้มาเป็นกำลังใจไม่ขออะไรมากหรอกคือขอแค่นี้แหละพอถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะก็เริ่มต้นเลยนะครับผมหลังจากที่ตัวผมนั้นได้ทำการเข้าเกมไป เราก็มาอยู่ในหน้าเลือกอาชีพ ซึ่งในเกมตอนเล่นเนี่ยก็จะมีให้เลือก 3 อาชีพใช่ไหมอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะโดยผมก็เลือกมาที่ Berserker เพราะว่าอาวุธอ่ะมันไอตัว Chain Blade เนี่ยมันน่าสนใจ และมันมีตัวขวานคู่ด้วยคือปกติผมจะเล่นพวกนักดาบดาบคู่อะไรเงี้ยจะเบียวดาบคู่แต่ว่าพอมาเห็น Berserker มีขวานคู่อ่ะน่าสนใจพอจากนั้นเราก็เลยลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนธีมดู ก็หลังจากที่เราเลือกอาชีพเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาอยู่ในหน้าตัวละครนะ เรียกว่าการปรับแต่งตัวละครนั่นเนี่ยก็เรียกว่ามีความ สวยงามในระดับหนึ่งมันมีการปรับแต่งรายละเอียดระดับหนึ่งและที่สำคัญตัวอาชีพไม่ fix เพศด้วยเราสามารถแต่งเป็นสาวน้อยน่ารักถือขวานคู่โตๆไปไล่ตีมอนตรงนี้ก็เป็นความฟินอย่างหนึ่งของคนเล่นนะฮะตรงนี้นะก็หลังจากที่เข้าเกมไปเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเข้าสู่ tutorial ตอนเริ่มต้นเกมมาเราจะมี skill ครบแบบว่าไม่มีอะไรมากเลย test ฟัน test สู้ได้ตามสะดวกเลยนะ ตรงนี้ทำยังไงก็ได้ให้เราคุ้นเคยกับระบบต่อสู้ให้มากที่สุด แล้วก็คุ้นเคยกับระบบเปลี่ยนอาวุธ ตรงนี้ผมบอกก่อนเลยว่าการเปลี่ยนอาวุธเนี่ยมันสนุกดีนะ ผมชอบมากๆเลย และ cooldown skill ตรงนี้มันไม่ทับกันด้วยตรงนี้มันเลยเป็นข้อดีนะ ก็หลังจากที่เล่นในเรื่องไปจนถึงเราต้องย้อนอดีตกลับมาไอ้ตรงนี้แหละมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้เราฟันมอนแบบว่าอย่างเข้มอ่ะคือแบบว่าฟันมอนแบบว่า สู้ไม่ได้ เราใช้ skill action อ่ะอย่างแจ่มแบบฟันมอนเลยซัดมอนแบบไม่ต้องกลัวว่ามอนจะซัดเราตายคืนอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่เรากลับมาในโลกจริงอันโหดร้ายตรงนี้นะเราคือเราเลเวล1ไม่มี skill อะไรเลยและ skill ที่เราใช้ได้คือศูนย์ไม่มีอะไรเลยนะเราจำเป็นที่จะต้อง วิ่ง quest ในตอนแรกระหว่างพื้นที่แล้วเมื่อเราไปเจอ monster หน้าเมืองครั้งแรกเลย อยากจะบอกว่าทุกท่าน ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย นี่เหรอเว้ยปอลลิงกระจอกกระจอกไว้ตีเก็บเลเวลโง่ๆหน้าเมืองได้อย่างสบาย แต่พอไปเล่นเกมจริงนะเท่านั้นแหละตีปั๊บเจอมอนสวนนะโบะพลังหายไป 200-400 คือแบบ what the duck นี่มันเชี่ยอะไรวะ มอนตบแรงชิบหายเลยโว้ย ก็เรียกว่าจากที่เราเล่นเกม action อยู่ดีๆ มันกลายเป็นโหมด Souls-like ได้ยังไงวะ คือแบบว่า monster ตี 1-2 ทีเราแม่งตายแล้วอะเราจำเป็นที่จะต้องกดหลบเพื่อแบบว่าสแปมตี monster ใหม่เรื่อยๆ ตี 2 ทีหลบ ตี 2 ทีหลบ แล้วพอเราฆ่า monster ได้นะ ที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือตัว hitbox ของเกมเนี่ยคือมันบรรลัยมากเลย บางท่าบอส monster ตรงเนี้ยผมลองไปสู้บอสไอตอนหลังๆ แต่ว่าอยากจะมาบอกในช่วงแรกนะ คือแบบว่า hitbox มันไม่ดีเลยเวลาบางท่าของบอสเนี่ยแม่งตีไปด้านหน้าใช่ไหมแต่ผมอยู่ด้านข้างกับด้านหลังอะแม่งโดนเฉยเลยคือแบบมันคิด hitbox ยังไงวะ รู้สึกว่าเกมอาจจะต้องแบบว่ามีการ optimize หรือการทำรายละเอียดให้มันดีกว่านี้นะ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับการอัพเลเวลตัวละครเนี่ยคือเราไม่ได้ skill point เอาไว้อัพ skill ของอาวุธนะ แต่ว่า วิธีการที่ได้รับอ่ะคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ skill นั้นเรื่อยๆจนมันชำนาญมันถึงจะได้ skill point มาก็เท่ากับว่า มันเท่ากับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีเลเวล2แบบคือ1เลเวลตัวละครและเลเวลอาวุธนั่นเอง อยากจะบอกว่าไอตัว อาวุธเนี่ย แต่ละอันอ่ะมันมีการเก็บ skill point แยกกันไปนะเท่ากับว่า1อาชีพมันจะมีอยู่3อาวุธใช่ไหมเท่ากับว่าคุณจะต้องเก็บ เลเวลของอาวุธนั้นให้ครบ3อันแต่ว่าตรงนี้คุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณอาจจะเลือกได้แค่2อย่างผมอ่ะจะเน้นไปที่ chain blade กับขวานคู่ใช่ไหมเท่ากับว่าผมจะต้องเก็บอาวุธ2อัน วิธีการเก็บง่ายคือคุณพยายามสแปมใช้อาวุธนั้นเรื่อยๆเพื่อให้มัน level up เท่ากับว่าคุณจะต้องเสียเวลา2เท่าในการเก็บเลเวลของตัวอาวุธนั่นเองนะเพราะถ้าคุณเก็บ skill อันเดียวน่ะอีก skill หนึ่งเมื่อคุณเปลี่ยนไปคุณจะไม่มี skill อะไรใช้เลยตรงนี้มันจะเป็นข้อเสียเปรียบอย่างมาก ก็หลังจากที่พอเข้าใจระบบคร่าวๆของตัวเกมต่อสู้แล้วนะตรงนี้ผมก็ได้เดินทางไปตาม quest เรื่อยๆวิธีตรวจสอบ quest ก็คือ ให้คุณ mark quest เอาไว้จากนั้นให้คุณดูตัวเลขที่ map ถ้าเป็นในหน้าปกติให้คุณหมุนกล้องไว้ให้คุณดูตรงกลางบนของจอ มันจะเห็นตัวทิศทาง ทิศไหนคือทิศของ quest เนี่ยคุณจะสามารถดูได้เลย คือเวลาคุณหันไปคุณจะเห็นตัวเลข quest ขึ้นข้างบนเอ๊ะ quest มันอยู่ทางไหนวะคุณสามารถดูไปทางนั้นได้ เพราะว่าเกมเนี่ยมันไม่มี minimap ใช่ไหมมันจะ feel เหมือนคุณกำลังเล่นเกมแบบว่า Black Desert บวก Elden Ring เลยนี่คือความรู้สึกจริงๆที่ผมได้เล่นนะสำหรับเกมเนี่ยหลังจากที่ได้เล่นตาม quest เรื่อยๆจนมาถึง quest ที่ให้ฆ่าบอสผมก็ไปแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันยังสู้ไม่ได้เว้ยไอ้ quest หลักของมันน่ะมันให้ฆ่าบอส main เนื้อเรื่องไง ตอนนั้นน่ะของผมห่วยมากแล้วคือยังเล่นไม่ค่อยเป็นไง skill มันก็ยังไม่มีกูยังไม่ทันได้ฟาร์มไฮเหวเลยแต่ให้ไปสู้แบบว่าบอสของ main quest และตรงนี้ก็ทำให้แบบว่าต้องลี้ภัยก่อนออกมาฟาร์มก่อน คืออยากจะบอกก่อนเลยว่าเกมเนี่ยมันมี quest ให้ทำโคตรเยอะเลย ใครที่เคยเล่นเกม Guild Wars 2 มาเนี่ยคุณอาจจะรู้จักระบบที่มีชื่อว่า Dynamic Quest นั่นเองมันคือระบบที่อยู่ดีๆ คือแบบมันจะเกิดอยากจะเกิดก็เกิดน่ะเมื่อคุณไปยังพื้นที่ที่กำหนด และหรือครบเงื่อนไขของตัวเกมแล้วก็อย่างเช่นว่า quest เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนคืนอย่างเท่านั้นมันจะเด้งมาให้คุณให้ทำเลยและที่ผมบอกว่าคล้ายๆ Elden Ring นั้นน่ะ ไอ้ตรง quest มันเหมือนกันตรงที่ คือ quest มันจะแทบไม่บอกอะไรเลยเว้ยรายละเอียดต่างๆแม้ว่ามันจะบอกรายละเอียดมาแต่ว่า มันก็ยังงงอยู่ดีแต่ว่าเกมเนี่ยมันยังดีหน่อยคือเกมเนี่ยมันยังบอกว่าเราต้องไปจุดไหน แต่ว่า Elden Ring นั้นน่ะมันไม่บอกอะไรเลย แต่ว่าไอ้เกม Chrono Odyssey เนี่ยแม้ว่ามันจะบอก คือแบบบอกเส้นทางว่า quest ไปทางไหนนะ quest ต้องฆ่ามอนตรงนี้นะแต่ว่ามันจะไม่บอกรายละเอียดอย่างอื่นกับคุณก็อย่างเช่นคุณต้องไปฆ่า monster ที่ Abandoned Farm ใช่ไหมแต่ว่า monster มันอยู่ในบริเวณนี้นะ ตรงนั้นตอนแรกอ่ะผมวิ่งวนหายังไงก็ไม่เจอแม้ว่าจะคุยกับ NPC ที่ hint แล้วมันบอกลักษณะท่าทาง monster ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่า monster มันอยู่จุดไหน ตรงเนี้ยผมเลยจะต้องเปิด YouTube เพื่อเช็คว่าเอ้ยใครมีทำไกลไว้วะโอ้โหคืออยากจะบอกว่า มอนอะแม่งอยู่ใต้หน้าผาเว้ยไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ว่าแม่งมอนอยู่ใต้หน้าผาในสถานการณ์นั้นมันบอกว่ามอนอยู่รอบๆไอ้เราคิดว่ามันอยู่กลางคืนวะหรือว่ามอนหายากกว่าจะมาวะสรุปแม่งอยู่ใต้หน้าผาเว้ยคือแบบโอ้โห quest เชี่ยอะไรเนี่ยคือมันทำ quest ได้แบบกำหมัดน่ะพูดตรงๆ คือวิ่งวนหานานมากกว่าจะเจอทำเอาอารมณ์เสียนะก็หลังจากที่ quest เสร็จแล้วอ่ะตรงเนี้ยผมก็วิ่งเล่นต่อไปจนถึงสถานที่หนึ่งที่มันเหมือนกับโบราณสถานมันเป็นโซนที่แบบมี monster รูปร่างคนเยอะผมคิดว่าเอ้ยตรงนี้แหละมันคือจุดที่เอาไว้ฟาร์มของฟาร์มเลเวลเพื่อที่จะเราสามารถเอาไปสู้กับตัว quest หลักได้ตรงเนี้ยผมก็เลยว่าเลยมีการฟาร์มเกิดขึ้นก็เรียกว่าฟาร์มแบบทุลักทุเลนิดนึงนะใครที่เล่นสายประชิดนะบอกเลยว่าเหนื่อยจัดแต่แนะนำเลยนะสำหรับมือใหม่ใครที่อยากเล่นเกมเนี่ยก็ไปเล่นตัวยิงระยะไกลซะชีวิตคุณจะสงบสุขกว่าเยอะ ให้คนที่เล่นเป็นระดับหนึ่งอ่ะมาเล่นสายประชิดดีกว่านะแต่ถ้าอยากลองก็ไม่ว่ากันนะ ซึ่งอาชีพบางประชิดบางอาชีพแบบอย่างเช่น assassin เนี่ย มันจะมีอาวุธทั้งประชิดแล้วก็อาวุธปืนยิงไกลใช่ไหมแต่ว่า ในตอน test เนี่ยมันยังไม่เปิดนั่นเองคุณสามารถไปเล่นแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน ก็เรียกว่านะครับผมก็หลังจากที่ผมทำการฟาร์ม monster มาสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยตัวเกมเนี่ยมันมี dungeon ให้เราลงเพื่อหาของอยู่นะตรงเนี้ยผมก็ได้ลง dungeon แบบโซโล่ไป จนผ่านมาก็ได้ของม่วงคือการผ่านก็เรียกว่าทุลักทุเลเพราะว่าผมลงแบบโซโล่ใช่ไหมการฆ่าบอสน่ะมันก็ต้องมีของระดับหนึ่งแล้วก็คุณต้องเล่นแบบโซนิดนึงอ่ะ souls-like นิดนึงอ่ะหลบตีหลบตีอะไรเงี้ย คือมันก็ดีใจนะพอฆ่าบอสได้แต่ว่าพอมาดูของ drop อ่ะเท่านั้นแหละไอ้เวรของแม่งให้เลเวล25แล้วเราตอนนั้นคือเลเวล12คือจะใส่ได้ยังไงวะคือ dungeon มันมึงทำมาไม่สัมพันธ์กับตัวเลเวลตัวละครเนี่ยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนว่า ของปกติสีเขียวใส่ได้เลเวล10แต่พอเป็นเริ่มเป็นของฟ้าจะใส่ได้เลเวล15จะเป็นของม่วงจะเริ่มใส่ได้เลเวล25แต่มันดันใส่ของเลเวล25มาใส่ในตอนแบบต้นเกมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะแล้วผมจะทำยังไงอ่ะใส่ไม่ได้ใช่ไหมคราวนี้คือแบบ เลยคือแบบใส่ได้ของมาจะใส่ไม่ได้ทำบ้าอะไรในเกมเนี้ย แล้ว dungeon มันเป็น dungeon ที่แบบว่าคนเลเวล12ผ่านได้แล้วคุณคิดดูผมเลเวล25จะต้องมาฟาร์มเพื่อใส่ของชิ้นนี้ทำไมวะผมก็ไปฟาร์มไอ้ dungeon อื่นที่มันโหดกว่านี้แล้วหาของมาใส่ไม่ดีกว่าเหรอจริงไหม ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคือที่บ่นตัวเกมกันนะทำเพื่ออะไร คือแบบ ช่างมันเรียกว่าบ่นแค่นี้พอนะสำหรับตัว dungeon แล้วก็ของที่ drop ที่มันไม่สัมพันธ์กับเลเวล แต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยตัวบอสเนี่ยมันก็ยัง drop อุปกรณ์โง่ๆมาให้เปลี่ยน ก็หลังจากที่ พยายามไปหา Craft ของอยู่ตรงเนี้ยผมก็มาติดปัญหาตรง craft ของคือเราจะหาของที่ craft ยังไงบ้าง มันจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้หรือเหล็กแปรรูปมาก่อน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงแปรรูปเนี่ยมันทำยังไง คือพยายามวิ่งทั่วเมืองนะ หาวิธีแปรรูปไม่ได้เว้ย จนกระทั่งผมมาเจอกระดานบอร์ดล่าค่าหัว ตรงเนี้ยทำให้ผมเห็นว่า เอ้ย คุณจะต้อง ไปล่าค่าหัว monster นะ ตามใบสั่งเพื่อที่จะได้รับเหรียญตานักล่าจากนั้นน่ะ เอามาแลกของ craft นั่นเอง แล้วก็ไอ้อย่างที่ผมบอกคือ ไอ้ ล่าค่าหัวเนี่ย มันเป็นระบบที่ดีระบบหนึ่งคือมันช่วยให้คุณเก่งขึ้น เมื่อคุณล่า monster ได้ตาม quest ที่กำหนดแล้วอะเลเวลคุณจะเพิ่มตรงนี้เราจะได้ทั้ง status ได้เลือดได้ damage เพิ่มเข้ามาตรงนี้มันทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเอง ก็หลังจากที่ผมบอกไปตอนแรกใช่ไหมหลังจากที่เราล่า quest ค่าหัวได้ตรงเนี้ยเราจะได้เหรียญตามา เราเอาไปซื้อของ craft แล้วเอาไป craft ได้ แต่ว่ามันจะมีจุดอื่นที่เราสามารถหาของ craft ได้คือ เราเอาของที่เราได้จาก map ต่างๆ จากบอสจาก monster จากหีบสมบัติเนี่ยเอาไปย่อยเราจะได้ของ craft มาอีก นั่นคืออีกทางหนึ่งที่เราจะได้ของมานั่นเองนะอ๋อแล้วก็เกมนี้มันมีระบบตีบวกด้วยนะ วิธีการหาหินตีบวกคือคุณสามารถซื้อหินตรงเนี้ยได้ในจำนวนจำกัดตรง NPC ที่อยู่ ตรง อะไรนะ ไอ้ตรงหิน fast travel อ่ะไอ้ตรง Boundstone อ่ะมันจะมี NPC ขายอยู่คุณสามารถไปซื้อได้และอีกทางนึงคือ คุณเอาของไปย่อยเดี๋ยวมันก็ได้เอง และนี่ก็คือในส่วนที่ผมเล่นมาสำหรับเกมนี้ 3 วันนี้เองนะครับจริงๆผมเล่นวันละ 2-3 ชั่วโมงนะเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะวันหยุดต้องออกไปข้างนอกด้วยไปทำธุระนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ควรทำและควรรู้ในช่วงต้นเกมดีกว่าเนาะ ว่ามันมีอะไรบ้างคืออยากจะบอกว่ามันมีประมาณ 10+1 ข้อ เรียกว่าถ้าใคร ดูจนจบ 10 ข้อเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะไม่พลาดแบบผมนะข้อแรกเลยตัวเกมเป็นระบบ action แต่ monster เป็นแบบ souls-like เพราะงั้นน่ะเวลาฟันหรือใช้ skill ใส่ monster อย่าใช้เพลินจนเกินไปล่ะไม่งั้นตายอนาถแน่นอนนะเพราะว่ามอนตีแรงสัตว์เลยข้อ 2 ระบบ quest มันจะมีจุดชี้แค่ว่า quest อยู่ที่ไหนแต่มันไม่ได้บอกว่ามันอยู่แบบว่า จุดไหนเป๊ะๆมันจะบอกแค่บริเวณที่อยู่เท่านั้นน่ะแต่ว่าเกมนี้มันจะบอกอยู่นะว่ามันจะอยู่บนหรือล่างตรงนี้มันอาจจะดูลำบากนิดนึงให้สังเกตสัญลักษณ์ตรงกลางบนจอนั่นเองนะจะมีแบบว่าเวลาเราหมุนจอไปอ่ะมันจะขึ้นทิศทางอยู่ว่าเราหมุนไปทางทิศเหนือทิศใต้นะตรงนี้พยายามหมุนให้ไปเจอตัวเลข quest ที่เราจะทำอยู่จากนั้นน่ะไอ้ quest ตรงนั้นน่ะเมื่อเราเดินไปอ่ะถ้าพื้นที่มันอยู่ละในราบเดียวกับเราอ่ะมันจะไม่แสดงลูกศรขึ้นบนแต่ถ้าเราไปอยู่ข้างบนเหนือจุดตรงนั้นน่ะมันจะเขียนลูกศรว่าเฮ้ย quest ไอ้ตรง quest เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะถ้าเราอยู่ล่างมันจะขึ้นว่ามันอยู่บนตรงเนี้ยลองไปสังเกตดูครับผมมันจะมีขึ้นบอกอยู่นะ วิธีการดู map ง่ายๆนะ ข้อ 3 ระบบเก็บทรัพยากร เกมนี้บอกเลยว่าแทบทุกส่วนของเกมเนี่ยมันสามารถเก็บได้ คือออกไปหน้าเมืองเก็บหญ้าโง่ๆที่พุ่มก็ได้ หรือดอกไม้หรือเห็ดข้างทางก็ได้นะ หรือจะเดินตัดไม้ข้างทางก็ได้เหมือนกัน รวมถึงการแล่ monster หลังจากที่เราฆ่า เพราะงั้นพยายามหาซื้อของที่ใช้แบบเก็บเกี่ยวทรัพยากรใส่ตั้งแต่ต้นซะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแจกใน quest ในเมืองอยู่นะ ก็ว่างๆเข้ามาทำได้นะ เป็นของฟรี ข้อที่ 4 ระบบกระดานบอร์ดล่าค่าหัว อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น และสามารถนำเหรียญที่ได้จาก quest น่ะไปแลกของ craft ในช่วงแรก เพราะงั้นแนะนำเลยให้ทำทั้งหมดเท่าที่ไหว แล้วไปซื้อของ craft ใส่ตัวละครซะ อย่าลืมล่ะ ก็คือไอ้วิธีการเล่นใน quest bounty ตรงเนี้ยเวลาเราฆ่ามอนไปแล้วอ่ะมันจะมีจุดสำคัญคือเราจำเป็นที่จะต้องแล่ monster ด้วยเพื่อเอาของไปส่ง ไม่ใช่ว่าเราฆ่า monster เสร็จของ drop มาแล้วไปส่งไม่ใช่นะ เราต้องแล่ monster ตัวนั้นก่อนนะเพราะว่า quest อ่ะมันจะขึ้นบอกว่าเอ้ยเราต้องการหัว monster ตัวนั้นนะนั่นแหละมันเลยเป็นจุดที่เราจะต้องแล่มันก่อนนะ ข้อที่ 5 ระบบตีบวก เราสามารถตีบวกของได้เพื่อเพิ่มความเก่งไปขั้น หินที่จะใช้ตีบวกนั้นได้จากการย่อยอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ต่างๆ หรือซื้อกับ NPC ตรง Boundstone หรือจุดตรงที่มันอยู่ตรงจุด warp ได้นั่นเอง ข้อที่ 6 อุปกรณ์ป้องกันหาจากไหน ก็อย่างที่บอกไปคือ craft ซะ ส่วนทางอื่นก็คือ drop จาก monster หรือได้จากหีบสมบัติที่มีอยู่ในทั่ว map นะ แต่ผมก็แนะนำ item ที่ดีสำหรับช่วงแรกได้คือหมวกอันเนี้ยที่ผมใส่อยู่เนี่ย มันจะ drop จากตัว Elite Monster นั่นเอง มันจะ drop จากไอ Elite Monster ในช่วงเมืองแรกๆอ่ะ ไอตรงแคมป์จุดที่ 2 ที่เราต้องไปจากเมืองแรกที่เราเดินอ่ะ เออ นั่นแหละ monster ตัวนี้มันอยู่ข้างๆ ใกล้ๆกับตัวทหารยาม พยายามลากมอนตัวเนี้ยมาหาทหารยามแล้วเราก็ตีมันซะ เดี๋ยวมันก็ drop เองแหละ ข้อที่ 7 ในเกมมีม้านะ แต่คนอาจจะงงว่าเฮ้ยม้าหายไปไหนวะหลังจากที่เราเล่นตัว tutorial ใช่ไหมตรงเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องไปทำ quest ก่อนนะ quest มันจะอยู่ล่างๆเลย ซึ่งสามารถทำตามนี้ได้เลยนะ ถ้าเกมเปิด แต่ก็คิดว่าจะอีกนานนะ ข้อ 8 ช่วงแรกถ้าเป็นไปได้พยายามหาปาร์ตี้แล้วก็วิ่งเก็บกับเพื่อนซะเวลาฟาร์มหรือลงดันมันจะง่ายกว่าเยอะ ข้อที่ 9สำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆ ก็แนะนำให้เล่นอาชีพยิงไกลนะจะได้ไม่เป็นหนังชีวิต เพราะถ้าเล่นอาชีพประชิดเมื่อไหร่นะบอกเลยว่ามอนตีแรงสะบัดคุณได้เจอหนังชีวิตแน่นอนอย่างท้อเลย นึกถึงตอน POE 2 ที่เล่นแรก ๆ เลยโอ้โหประชิดโคตรท้อ ข้อที่ 10 dungeon ตัวเกมเนี่ยมันจะมี dungeon ย่อยๆ ตามจุดต่างๆ มันจะต้องใช้กุญแจพิเศษเพื่อเข้า ซึ่งมันจะ drop จาก monster หรือไปซื้อจาก NPC แถวๆ Boundstone ได้นะ แต่มีการจำกัดการซื้อนะจะบอกให้ ข้อที่ 11 แถมให้นะ ควรเตรียมเวลาชีวิตไว้เยอะๆหน่อยก็ดี เพราะดูแล้วเกมนี้แม่งเปลืองเวลาชีวิตชิบหาย ทั้งการฟาร์มมอน ทั้งการเก็บเกี่ยวทรัพยากรบอกเลยว่าแม่งโคตรเปลืองชีวิตเออ